เราบางท่านก็เพิ่งจะทราบผมเองหรือว่าอะไรต่างๆก็เพิ่งจะทราบกันว่ามีการเบิกบุญกันด้วยนะครับในการเบิกบุญต่างๆเนี่ยครับไม่ว่าเราจะเป็นการตักบาตรหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งยกมือไหว้พระที่เดินบิณฑบาตเองนั่นก็ถือว่าเป็นบุญนะครับถ้ามัวแต่ว่าทำบุญแล้วบอกกับตัวเองว่าขอให้ชาติหน้าข้าพเจ้านั้นสุขสบายนะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าชาติหน้าเราจะได้เกิดหรือเปล่านะครับก็เคยต้องเบิกบุญมาใช้ในชาตินี้ซะในวันที่เราตกอับจริงๆวันที่เราไม่สบายใจเราเดือดร้อนจริงๆนะครับเราก็สามารถที่จะขอเบิกบุญมาใช้ก่อนได้นะครับบางท่านนะครับทำบุญแล้วกรวดน้ำกรวดให้แต่เจ้ากรรมนายเวรให้กับคนนู้นคนนี้แต่ลืมไปว่า
อืม
ขั้นตอนแรกเลยต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเพิ่มบุญของตัวเอง ให้กับตัวเองซะก่อนนะครับ
อืม
เราถึงจะมีบุญเพื่อที่จะไปให้คนอื่นเขาด้วยถ้าเกิดเราให้แต่คนอื่นเขาเราจะเอาบุญที่ไหนใช้
อืม
นะครับนี่อันนี้คือสำคัญนะนี่คือเล็กๆน้อยๆนะครับที่ขออนุญาตนำส่งบุญนั้นกลับคืนสู่ข้าพเจ้า
อืม
และหลังจากนั้นขอบุญนั้นจงนำส่งเจ้ากรรมนายเวรนะครับ คำว่านำส่งบุญสามารถใช้กับผู้คนทั่วไปนะครับอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลใช้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่องค์พระสงฆ์ท่านเป็นคนพูดท่านเป็นผู้พูดนะครับไม่ใช่เรา
อืม
เราไม่สามารถอุทิศส่วนกุศลแต่เราสามารถนำส่งบุญ
อืม
ให้แทน
อืม
ครับผม
แล้ววิธีเบิกบุญเนี่ยเราทำพิธีเองได้ไหมหรือว่าต้องให้เกจิอาจารย์ในการทำครับอาจารย์
ถ้าเกิดถามว่าทำเองได้ไหมเราก็สามารถทำเองได้นะครับเราสามารถทำเองได้เพียงแต่ว่า
ทำยังไงครับอาจารย์
ก็นะโมอาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยปกตินะครับบัดนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับของตัวเองวันเดือนปีเกิด
เออ ครับ อืม
บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ข้าพเจ้านั้นขอนำมาใช้เพื่อที่จะอะไรก็ว่าไป นะครับ
อืมจุดธูปกี่ดอกนะอาจารย์
จุดธูปอย่างที่3 5 7 9 16พวกนี้ได้หมดได้หมดนะฮะได้หมดนะครับอยู่ที่เราถนัดนะครับแต่ส่วนมาก16
อ๋อ ได้หมดเนาะ ต้องปักกลางแจ้งไหมอาจารย์หรือว่าเราปัก
กลางแจ้งกลางแจ้งต้องกลางแจ้งใช่ครับใช่ครับ
อ๋อต้องปักกลางแจ้งใช่ไหม คำว่าปังกลางแจ้งคือ ต้องไม่มีหลังคาไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
ก็คือ ใช่ต้องกลางแดดนั่นแหละฮะต้องแต่ว่าถ้าเกิดจะทำอย่างครบพิธีทั้งหมดเลยก็ต้องมีครูบาอาจารย์ท่านเพราะว่าท่านจะมีองค์การต่างๆที่อ่าน
อืม อา
อัญเชิญเทวดาอัญเชิญอะไรต่างๆมาทั้งหมดนะครับทั้งหมดก่อนนะครับ
อืม อื ม
ครับผม